ไม่ไหวแล้วครับ น้ำท่วมเป
เฮ้ย ย้ายหนีก่อน ไปย้ายหนีก่อน
โอ้โห น้ำท่วมเป
มิดแล้วเนี่ย
ท่วมมิดเลย ไม่ไหวแล้วครับ น้ำท่วมเป
ไป ไป ไป
ไปไส
ย้ายหนีก่อน
ไหนทางไหน โอ้ ไม่ไหวแล้ว
โอ้ เร็วเกินนะพี่เนาะ
ขึ้นเร็วเกิน
เออ ของโทรศัพท์พี่จมน้ำไปแล้วน่ะ
จริงไหม
ของพี่จมน้ำแล้ว
โอ้โห ไม่ไหวแล้ว ดูครับ โทษได้ โทษได้ น้ำท่วมแล้วครับ โอ้ย น้ำท่วมแล้ว โอ้ย น้ำมาแล้ว โอ้ ตายห่าแล้ว
ลอยหมดเลย
ลอยหมดแล้ว ตายหรอเปกู เออ